ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أرسله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط مستقيم. وبعد، فإن الله تبارك وتعالى، وقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون.
อินนัลลอฮะตะอาลา ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ ฮักกะตุกาติ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ ฮักกะตุกาติ วะอูซีกุมวะอียายะบิตักวะลลอฮ์ฟะกอดฟาซะฟาวซันมุตตะกูน ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้ให้บ่าวของพระองค์นั้น มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกสถานที่และทุกตลอดเวลา ก็ขออนุญาตได้วะซียัตข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าและท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประเด็นสำคัญ ตอนนี้ทั้งนั้นการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น จึงเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะทั้งโลกนี้และโลกหน้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ได้ใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และก็รักษาตนรักษา ครอบครัว อยู่ในครรลองของอิสลามเป็นบ่าวที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะเห็นว่า ในการครองตนในรูปแบบของอิสลามนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้พวกเรานั้นมี ประการแรกนั่นก็คือการหลักมุรอกอบะห์ หลักมุรอกอบะห์นั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกเอาไว้ว่าคือการมีสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า เรานั้นถูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตรวจสอบติดตามและเฝ้ามองพฤติกรรมของเรานั้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนสถานที่ใดก็แล้วแต่ ในการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราสำนึกอย่างนี้แล้ว ก็นั่นหมายถึงว่าทำให้เรานั้น จะต้องมีความมุ่งมั่นในการทำความดีอยู่ตลอดเวลา มีความละอายในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบัญญัติห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พี่น้องคงจะได้ยินพระดำรัสของอัลลอฮฺที่ว่า ฮุวะฮุวะมะอะกุมไอนามากุนตุม พระองค์นั้นอยู่กับท่านทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าท่านจะทั้งหลายนั้นจะอยู่ตรงไหนสถานที่ใดเวลาใดก็แล้วแต่นั่นให้รู้ว่าเห็นว่า หลักมุรอกอบะห์นั้นเป็นหลักที่พวกเรานั้นจะต้องครองตนอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีแม้กระทั่งการกระทำคำพูดและก็ในสิ่งที่เราจะนึกคิดก็ตาม นั่นคือหลักมุรอกอบะห์นะครับหลักประการที่สองนั้นก็คือหลักอามานะห์ นะครับเราเห็นว่าความซื่อสัตย์ความว่าอามานะห์คือความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตนเองมีความซื่อสัตย์ในการที่จะครองตนมีความซื่อสัตย์ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าลาอีมานะ ลาอีมานะลิมันลาอามานะตะละหูไม่มีความศรัทธาสำหรับบุคคลที่ไม่มีอามานะไม่มีความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตนเอง ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายจะเห็นว่าความซื่อสัตย์นั้นกับความศรัทธาในศาสนาอิสลามนั้นเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้โดยเด็ดขาด เป็นของที่ควบคู่กันไปตลอดเวลา ดังนั้นผู้ที่จะต้องมีความซื่อสัตย์นั้น เขาจะขาดคุณสมบัติดังกล่าวนี้ไม่ได้เลยก็ถือว่าความมีอามานะความซื่อสัตย์นั้นเป็นคุณลักษณะประการสำคัญสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายในฐานะที่เป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลักมุรอกะบะห์หลักประการที่3ก็คือหลักมัสอูลียะห์นะครับท่านพี่น้องได้ทบจะเห็นว่า หลักมัสอูลียะห์ก็คือหลักความรับผิดชอบมุสลิมทุกคนจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาในความรับผิดชอบของตนเองที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าเขาผู้นั้นจะมีหน้าที่ใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามเป็นกรรมการมัสยิดเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้บริหารองค์กรใดก็แล้วแต่เขาจะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองอย่างแท้จริง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูลินอันรออิยะตีฮิทุกคนนั้นจะต้องมีภาระที่รับผิดชอบและก็จะต้องถูกสอบสวน ในวันกิยามะห์ในสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ไม่ว่าความรับผิดชอบดังกล่าวนั้นจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่นะครับนั่นคือหากว่าทุกคน ตระหนักหรือสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าตนเองนั้นมีความรับผิดชอบ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ตนเองได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาจากพระองค์อัลลอฮ์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แล้วแต่นั้นก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งดังกล่าวดังนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายไม่ว่าเราจะรับผิดชอบในเรื่องใดก็แล้วแต่ เราก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเต็มความสามารถของเรา นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับให้มีข้อบกพร่องน้อยที่สุดนั่นก็คือเป็นมุสลิมที่ดีอย่างแท้จริง หลักประการที่สี่คือหลักมุญาฮะดะห์ ท่านพี่น้องจะเห็นว่าคำว่ามุญาฮะดะห์นั้นหมายถึงว่าการทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ นะในการที่จะปฏิบัติภารกิจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบมาให้กับเรานั่นคือหลัก เราเห็นว่ามุสลิมเราก็คือมีศีลห้านะครับก็คือคำว่าศีลห้าในทัศนะของอิสลามก็คือจะต้องปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดก็คือหลักปฏิบัติหลักการของอิสลามนั่นเองนะครับเราเห็นว่า ให้มุสลิมทุกคนนั้นมุ่งมั่นตั้งใจมีความอุตสาหะมีความพยายามในการที่ทำความดีดังกล่าวแม้ความดีนั้นจะเพียงเล็กน้อย ไม่เห็นไม่สามารถที่จะมองด้วยสายตาเปล่าได้ก็ตาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าฟะมัยยะมันมิสกอละซะเราะตินคอยรอยยะรอผู้ใดที่ทำความดีเท่าผงธุลี เขาก็จะได้รับผลตอบแทนก็จะได้เห็นในวันกิยามะห์เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วครับท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายมุสลิมทุกคนนั้นจะต้องทุ่มเท ในการสร้างผลงานต่างๆไว้ในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวผลงานของเรา ในวันอาคิเราะห์อย่างแท้จริงนะครับแม้ว่าจะเป็นสิ่งแต่เพียงเล็กน้อยก็ตามเราจะเห็นว่า คำพูดที่ดีนั่นก็ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์เป็นการให้ทาน เราไม่มีความพร้อมที่จะบริจาคเรื่องทรัพย์สินแต่เราใช้คำพูดที่ดีที่ไพเราะที่รื่นหูก็ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์อย่างหนึ่งนะครับก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นคุณสมบัติของมุสลิมที่ดีอย่างแท้จริง หลักประการที่5นั่นคือหลักอัศบรุ หลักความอดทน ก็เห็นว่าความซอบัตที่เราพูดอยู่ตลอดเวลาความอดทนตรงนี้นั้นมันเป็นหน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในฐานะที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลนั้นเมื่อประสบปัญหาใดอุปสรรคใดก็แล้วแต่เราต้องอดทนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้ที่ใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้นั้นจะไม่เจออุปสรรคไม่เจอปัญหาใดๆแต่ถึงอย่างใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวสัญญายืนยันกับพวกเราทั้งหลายไว้ว่าว่ามายะตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครญะผู้ใดที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วเมื่อเขาประสบอุปสรรคหรือประสบปัญหาใดแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ทางออกแก่เขาอย่างแท้จริง และอัลลอฮ์ก็ตรัสไว้ว่าวะบัชชิรซอบิรีนะท่านทั้งหลายอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะท่านทั้งหลายจงบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ตรัสแก่ท่านนบีว่าเจ้าจงบอกข่าวดีกับบรรดาผู้ที่อดทนทั้งหลาย นั่นหมายถึงว่าบั้นปลายของคนที่มีความอดทน นะต่ออุปสรรคต่างๆนั้นก็คืออัลญันนะห์สวนสวรรค์อย่างแน่นอน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้วะลาตักนูตูวะลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยักฟิรุซุนูบะญะมีอันอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้กับ พวกเรานั้นทั้งหมดในสิ่งที่เรากระทำไปหากเรามีความตั้งใจในการที่จะขออภัยโทษในการสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นด้วยความจริงใจและด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริงนะครับนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเรา ในฐานะที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายมุสลิมมีความเชื่อมั่นว่า เมื่อพบกับอุปสรรคหรืออุปการใดแล้วนั้นก็จะต้องต่อสู้ในถึงที่สุดอย่าท้อถอยจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ทางออกแก่เราอยู่เสมอหากว่าเราความเป็นมุสลิมที่แท้จริงอย่างแท้จริงนะครับหลักประการสุดท้ายนั่นก็คือหลักตะวักกุล หลักการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น มอบหมายการงานของเราต่างๆเมื่อทำไปแล้วนั้นต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรจะซายะวะอะไรกะอะไรกะ อิตรอกินนายะหน้าที่ของท่านก็คือความพยายามความสำเร็จนั้นอยู่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอิซาอะซัมตะฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์เมื่อท่านทั้งหลายตั้งใจทำสิ่งใดแล้วและสิ่งนั้นไม่ผิดหลักการของศาสนาและสิ่งนั้นเป็นที่ชอบเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว ฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์จงมอบหมายงานการดังกล่าวนะเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีนอัลลอฮ์นั้นรักบรรดาผู้ที่มอบหมายการงานต่างๆอย่างแท้จริง นั่นคือหลักศรัทธานั่นคือหลักปฏิบัติของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ของบรรดาผู้ศรัทธาที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงดังนั้นถ้าหากบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีความอุตสาหะและมอบหมาย ชีวิตของเราเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วเราก็จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าและก็จะเป็นคนดีของสังคมอย่างแท้จริงดังนั้นท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ความสำเร็จนั้น อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราก็คือความพยายามในฐานะที่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะครับบั้นปลายชีวิตนั้นเป็นบั้นปลายที่ทุกคนปรารถนานั่นคือกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิวะลักุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن التابعين وتابعي إحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.